มันมีดราม่าอันหนึ่งดราม่าเยอะมากช่วงนี้อ่านไม่ไหวแล้วเหนื่อยมาก ก็คือว่าสสพรรคก้าวไกลเนี่ยเขาอภิปราย มันเป็นตัวเลข แล้วมันเป็นตัวเลขเยอะ แล้วหน่วยข้างหลังเขาเขียนล้านบาทก็มีความสับสนอ่านไปมาก็โดนล้อเอาไปเป็นมีม พลาดไม่ได้ ตัวพ่อนักกวีนักกลอนเบอร์หนึ่ง ท่านอดิศรเพียงเกษสสอดิศรเพียงเกษจากพรรคเพื่อไทย บอกว่า ตัวเลขมันอ่านยากแสนลำบากไม่อยากเห็น เกิดมาไม่เคยเป็น ไม่เคยเห็น เช่นนี้เลย ปวดหัวค่ะ เดี๋ยวเราไปฟังอีกทีว่าคลิปดราม่าต้นฉบับมันยังไงกัน
มากเป็นจำนวนถึง7 7ล้าน6ขออภัยค่ะ706เดี๋ยวแป๊บนึง768สไลด์ขออภัยค่ะค่ะ768,600 1,800 ล้านบาทนะคะค่ะ700ขออภัยค่ะ768,000ค่ะ600,000 1,800 ล้านบาทค่ะ608หมื่นขออภัยค่ะ608,000 กว่าล้านนะคะซึ่งหากนำงบประมาณส่วนนี้ไปเพิ่มในขออภัยค่ะ600 8 8 80